สวัสดีค่ะดรออยค่ะครีมนวดดรออยเป็นครีมนวดจากสมุนไพรไทยที่ใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีครีมนวดตัวนี้นะคะได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกครีมนวดดอกเรออยจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนอกจากนี้นะคะก็ยังเหมาะสำหรับ พนักงานออฟฟิศที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องกม้กมๆเงยๆออกกำลังกายเพราะฉะนั้นจึงเหมาะสำหรับคนใช้แรงงานรวมถึงเกษตรกรนะคะครีมลวดด็อกเตร์ออยเนี่ยมีวิธีการใช้ง่ายๆเลยก็คือทาบริเวณที่ปวดนะคะหลังจากทาเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเย็นก่อน หลังจากนั้นมันจะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นทาเพียงวันละครั้งจากงานวิจัยพบว่ามันสามารถร้อนนานถึง24ชั่วโมงนะคะ